สมองเสื่อมเร็วขึ้น เพราะพฤติกรรมเล็กๆ ที่เรามองข้าม คุณเคยไหม ลืมกุญแจ ลืมชื่อคนใกล้ตัว หรือบางครั้งยืนงงๆว่าจะทำอะไร หลายคนคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือโทษว่าแก่แล้วมั้ง แต่จริงๆ แล้วนี่อาจเป็นสัญญาณเล็กๆ ว่าสมองของเรากำลังถูกทำร้าย สิ่งที่ทำให้สมองเสื่อมเร็วขึ้น แม้คุณยังไม่แก่ นอนน้อยเกินไป งานวิจัยใหม่ Harvard Medical School สองพันยี่สิบสี่ พบว่าการนอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงต่อคืน เพิ่มความเสี่ยงภาวะสมองเสื่อม น้ำตาลสูงเกินไป อาหารหวานและน้ำอัดลมทำให้เกิดภาวะ insulin resistance ในสมอง ส่งผลต่อความจำ ดับเบิลยู เอช โอ สองพันยี่สิบสาม ไม่ค่อยขยับร่างกาย สมองไม่ได้ใช้แค่ตอนคิด แต่ยังต้องการออกซิเจน และการไหลเวียนเลือดจากการเคลื่อนไหว มัวแต่เล่นมือถือหรือดูจอ งานวิจัย สองพันยี่สิบห้า พบว่าการใช้จอนานเกิน หก ชั่วโมงต่อวัน ลดสมาธิและทำลายการเชื่อมต่อเส้นประสาทบางส่วนในสมอง วิธีช่วยชะลอสมองเสื่อม นอนให้พอคุณภาพ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน กินอาหารบำรุงสมอง เช่น ปลา ไข่ ถั่ว วอลนัท บลูเบอร์รี่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เดินเร็ว วิ่ง ว่ายน้ำ ช่วยกระตุ้นการสร้าง neurogenesis ฝึกสมองทุกวัน อ่านหนังสือ เล่นดนตรี ฝึกภาษา หรือแก้ปริศนา พักจอบ้าง ใช้กฎ ยี่สิบ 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 ทุก ยี่สิบ นาที มองไกล ยี่สิบ ฟุต ยี่สิบ วินาที สรุป สมองไม่เสื่อมเพราะอายุอย่างเดียว แต่มักเสื่อมเร็วขึ้น เพราะพฤติกรรมเล็กๆ ที่เรามองข้ามไปทุกวัน แล้ววันนี้คุณได้ทำอะไรเพื่อยืดอายุสมองของตัวเองหรือยัง ส่งต่อเรื่องราวดีให้คนที่คุณรัก